สวัสดีครับ มาแล้วนะครับรายการร้ายสาระนะครับ วันนี้นะครับมา ชม พระนาคปกสวยๆ นะฮะอีกสักรุ่นหนึ่งนะฮะแต่อันนี้จะเป็นพระใหม่นะครับเป็นพระใหม่ อันนี้เป็น เนื้อโลหะ นะครับ ก็เป็นของหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อ นี่เขาไม่ได้เขียนอะไรบอกไว้ให้เลยนะครับไม่ได้เขียนอะไรเลย <laughs> นะฮะเป็น พระพิมพ์นาคปกนะพิมพ์สองหน้า พระนาคปกพิมพ์สองหน้านะฮะด้านหลังด้านหน้าก็เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เขียนอะไรไว้ให้เลยนะครับ นะฮะไม่มีอะไรระบุเลยนะฮะ ก็จากการสืบค้นนะฮะ ค้นข้อมูลนะฮะ ก็ ปรากฏว่า นะครับ เป็นของหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อจากจังหวัดสมุทรปราการ นะฮะปี 2548 สร้างประมาณปี 2548 มั้งนะครับ ก็ หลวง พ่อชาญวัดบางบ่อนะฮะก็เป็นศิษย์ ของหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก ประมาณนั้น นะฮะท่านก็ศึกษา พุทธคม จากหลวงพ่อจาดแล้วก็หลวงพ่อเหลือนะฮะ ก็ท่านก็เป็นพระผู้อะไรนะพระสุปฏิปันโนนะฮะพระผู้ปฏิบัติดี นะฮะที่ขึ้นชื่อของชาวสมุทรปราการมาช้านานแล้วนะครับผม นะครับพระเครื่องของท่านก็ สร้างอยู่ไม่กี่รุ่นมั้งนะครับนะฮะ แต่ก็ได้รับความนิยมนะฮะของคนในพื้นที่เป็นอย่างดีนะครับ นะครับผมส่วน พระนาคปกนะฮะ พระนาคปกเนี่ย พุทธคุณส่วนมากก็ออกทางคุ้มครองนะฮะนะครับผม มี พระนาค นาคนะฮะพญานาคแผ่พังพานเก้าเศียรนะฮะ ก็ออกในทางคุ้มครองนะฮะชีวิตร่มเย็นเป็นสุขนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งก็เป็นพระ ประจำวันเสาร์ด้วยนะฮะใครที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะฮะที่มองหา พระนาคปกอยู่เนี่ยนะฮะก็อันนี้ก็เป็นอีกเกจิหนึ่งรุ่นหนึ่งนะฮะที่ออกแบบได้สวยงามออกแบบได้สวยงามนะองค์ก็พอดีพอดีแล้วฮะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ นะครับของเนี่ยฮะหลวงพ่อชาญวัดบางบ่อ ราคาเนี่ยไม่ได้แพงนะฮะราคาเนี่ยไม่ได้แพงเลย ราคาเนี่ยนะฮะราคาหลักร้อยนะฮะ100-200เองนะครับ ราคาแค่100-200เองแต่นะฮะ แต่ของเก๊นี่มีนะครับ <laughs> เคยได้ของเก๊มาด้วยนะฮะของเก๊ก็ ความคมชัดนะฮะของพระเนี่ยมันก็จะเบลอๆหน่อยนะครับจะเบลอๆหน่อย นะฮะ ก็จะเบลอๆไม่ค่อยชัดไม่สวยเหมือนองค์นี้นะฮะแต่ของเก๊มี แปลกเนาะพระราคาไม่แพงแต่ของเก๊มี <laughs> นะครับ ก็นั่นแหละฮะ ใครที่นะฮะ เกิดวันเสาร์ แล้วก็ชอบพิมพ์พระนาคปกนะฮะที่ราคาแบบ ไม่แพงนะอันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเกจิหนึ่งที่นำมาให้ชมกันนะครับ วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข นะฮะเวลาขึ้นคอเนี่ยฮะนี่ฮะองค์ไม่ใหญ่นะฮะพอดีเลยนี่เห็นไหม นี่องค์พอดีพอดีเลยนะครับไม่ใหญ่มากนะครับนี่ กำลังสวยเลยนะครับ เห็นไหมครับดูดีอยู่ ดูดีอยู่นะครับเนี่ยนี่ นะฮะพระนาคปกนะฮะพิมพ์สองหน้านะฮะนะ ไม่ว่าสร้อยคอจะพลิกไปด้านไหน หน้าพระก็ออกมาเหมือนเดิมนะครับนี่ สำหรับพระนาคปกนะครับ ก็ ของผมก็ไม่ได้ห้อยนะฮะเพราะว่า <laughs> ไม่ค่อยชอบเนื้อโลหะเท่าไหร่นะฮะก็เลยเก็บไว้นะครับเก็บไว้ใน ที่เก็บพระเครื่องของผมเองนะครับถ้าเจอที่ไหนถ้าชอบนะฮะ ในสายของ เรียกอะไรนะสายของหลวงพ่อจาด วัดบางกระเบานะสายของหลวงพ่อเรือวัดสาวชะโงก นะครับอันนี้ก็เป็น อีกเกจิหนึ่งในสายของหลวงพ่อจาดนะครับ ถ้าชอบก็ เจอที่ไหนก็ บูชาได้เลยไม่แพงนะฮะเผลอๆเจอองค์ละ 20-30 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น พระดีนะฮะพระดีออกแบบได้สวยงามนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะฮะแล้วก็มีพุทธคุณที่ พึ่งพา ได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ สำหรับรายการไร้สาระนะฮะก็ทำคลิปสั้นๆนะฮะชมพระเก่าบ้างใหม่บ้าง สลับกันไปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กๆน้อยๆในการ <laughs> เขี่ยกองประคองชีพ <laughs> และ ทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้า นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม